สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆ FC JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายนะครับ อธิบายเรื่องเหตุผลนะครับ เหตุผลทำไมท่อนพันธุ์หญ้าแพงโกล่าถึงแพงนะครับ ก็มีค่อนข้างที่ราคาที่ 5 บาทขึ้นไปแน่นอนอยู่แล้วครับ ตอนแรกผมก็ สงสัยเหมือนกันนะครับ ว่าท่อนพันธุ์หญ้าแพงโกล่านี่ทำไม ถึงแพงนะครับ 5 บาท 10 บาทสูงขึ้นถึง 15 บาทเลยนะครับ พอเราได้มาปลูกเองได้สัมผัสเองนี่ค่อนข้างที่จะเข้าใจว่า ทำไมนะครับทำไมท่อนพันธุ์ถึงจะแพงนะครับ เพราะว่า เวลาเรา ตัดเก็บเกี่ยวเสร็จนี่ การดูแลนี่ต้นทุนค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ นี่ก็เป็นใบมีดแรกครับ เพราะว่า ต้นทุนนะครับ เวลาเราตัดประมาณแบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็ต้องใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ นี่แหละครับคือเหตุผลที่มันแพง เพราะว่าการดูแลค่อนข้างที่จะ ต้นทุนค่อนข้างที่จะสูง ตัวนี้ก็เป็นใบมีดแรกนะครับ ปลูกแบบปั่นกลบนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้ไก่นี่ วงรอบในการตัดนี่มันไม่เร็วนะครับ แล้วก็หญ้านี่ไม่ค่อยจะแตกกอด้วยครับ แล้วก็ไม่ค่อยจะหนาด้วย เพราะว่าผมทดลองเอง ผมใช้ปุ๋ยเคมี ต้นทุนสูง แต่สวยได้ นิดเดียว นอกนั้นก็คือดินแข็งเลย เพราะว่า ท่อนพันธุ์แพงโกล่านี่เขาจะนี่นะครับ เพราะว่า เขาจะเลื้อยแล้วก็รากเขาจะหากิน ตาม บนผิวดินนะครับ เราทำอย่างไรก็ได้ให้ดินของเรานี่ร่วนซุยนะครับ ร่วนซุยแล้วก็ รากของแพงโกล่าจะได้เดินแล้วก็เจริญเติบโตได้เร็ว นะครับ นี่ผมก็ตัดประมาณ ใบมีดแรกหลายคนก็ติดตามแปลงตรงนี้ประมาณ 5 ไร่นะครับ ประมาณ 5 ไร่ก็ติดตามดีว่าผมปลูกแบบไหนในการปลูกตั้งแต่เริ่มต้นในการทำเตรียมดินก็ลองไปย้อนชมในคลิปเก่าๆนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะปลูกแพงโกล่านะครับ ก็ต้นทุนค่อนข้างที่จะสูง ผมก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกนะครับนี่ก็ตัดยังไม่มีเวลาเอาปุ๋ยคอกมาลง นะครับ นี่ครับ มันก็เป็นหญ้าที่ตอบโจทย์สำหรับผมได้ดีการจัดการนี่ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ขอแค่เราดูแลเขา ให้มีวงรอบในการตัด เดือนต่อเดือนนี่เราก็ต้องใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจนะครับให้ แฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มนะครับแล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มเรามีอะไรเราก็แลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้นะครับก็มันไม่มีอะไรถูกมันไม่มีอะไรผิดในที่ผมพูดไปอาจจะถูกหรือผิด ก็ลองไป สัมผัสเองแล้วก็ไปทดลองปลูกแล้วก็ เอาไปทำดูว่าสิ่งที่ผมพูดไปนี่ มันถูกหรือมันผิดแต่ผมพูดในความเป็นจริงนะครับ พูดในความเป็นจริงเพื่อให้ ทุกคนเข้ามานี้ได้สัมผัสแล้วก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันผมก็เรียนรู้เหมือนกันนะครับผมใช้เวลาในการปลูกประมาณปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วผมก็ลองผิดลองถูกนะครับ ลองผิดลองถูกผมไม่ใช่ว่าปลูกครั้งเดียวแล้วก็เกิดนะครับผมปลูก 2-3 รอบกว่าจะเกิดก็มีนะครับท่อนพันธุ์ค่อนข้างที่จะแพงก็ศึกษาไว้ก่อนก็ดีนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ